ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนหาเงินเข้า True Money Wallet กันอีกแล้วนะผมนะ ก็แอปที่เราจะมาหากันในวันนี้นะเพื่อนๆก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะผมนะ แล้วก็เพียงแค่เพื่อนๆเข้าเกมครั้งแรกนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยทันทีนะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมนะเพื่อนๆสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนเมื่อเพื่อนกดลิงก์นะเพื่อนๆก็จะเด้งไปที่หน้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินฟรีๆแล้วนะครับผมนะแล้วก็สามารถถอนเงินได้ทันทีเลยนะผมนะหรือว่าใครใช้ iPhone หรือว่า Android นะผมนะก็สามารถกดเข้ามาค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า TikTok ได้เลยนะผมนะแอป TikTok แอปนี้นะผมนะมันสามารถหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet ได้นะครับผมนะส่วนวิธีการหาหรือว่าวิธีการเล่นแอปนี้นะครับแล้วก็ได้เงินมันทำยังไงนะผมนะเพื่อนสามารถดูคลิปนี้ภายในคลิปเดียวได้เลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนขั้นตอนในการสมัครแอปนี้นะครับผมนะแล้วก็ขั้นตอนในการหาเงินจากแอปนี้นะครับผมนะว่ามันหายังไงได้บ้างนะครับผมนะโอเคนะเมื่อเพื่อนกดลิงก์หรือว่าเพื่อนๆกดเข้ามาค้นหาแล้วนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอปนี้มาได้เลยนะผมนะก็เพื่อก็เมื่อเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆเปิดแอปนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะโอเคเราก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมนะสำหรับคนที่ ยังไม่มีบัญชีอ่า ทู ยังไม่มีบัญชีของ TikTok นะผมนะให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับนะนี่ชั้นตรงนี้เห็นไหม เมื่อเรากดมานะมันจะมีเขียนว่าให้เราสมัครสมาชิกเนาะก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีบัญชีของ TikTok นะผมนะเพื่อนก็สามารถสมัครได้เลยนะผมนะมันก็จะให้เราล็อกอินได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ Facebook หรือว่า Google หรือว่า ไลน์ อะไรเนี่ยก็สามารถล็อกอินผ่าน แอปพลิเคชันตามนี้ได้เลยนะผมนะส่วนตัวผมจะล็อกอินเป็นทาง Facebook แล้วกันเนาะก็ให้เรากดที่ Facebook ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆจะลุจะเลือกอ่าจะเลือกเข้าสู่ระบบด้วยอ่าระบบแอปไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วแต่สะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็มันก็จะมีให้เราอ่าใส่นะครับใส่เลขของเรานะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถใส่ได้ทันทีเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็เมื่อเรา ล็อกอินผ่าน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะให้เรา เลือกวันเกิดของเรานะครับผมนะก็ให้เพื่อน ใส่วันเกิดของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมนะว่าเพื่อนเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับผมนะก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับผมนะนี่เราก็ใส่ไปนะครับแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ นี่ก็เมื่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะให้เราใส่ ใส่ใส่ชื่อของ บัญชีของ TikTok ของเราเนาะเราก็สามารถตั้งชื่อของบัญชี TikTok เราได้เลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ตั้งไปได้เลยนะครับ นี่ ก็ก็ดูว่ามีคนใช้หรือยังนะครับนี่เราก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เมื่อเรานะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับนี่มันก็ ก็ให้เรานะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับตรงคำว่าฉันตรงนี้เห็นไหมนี่กดมานะครับเมื่อกดมานะครับผมนะมันก็จะมี ตรงนี้ให้เราเห็นไหมรูปตัว B นะครับข้างบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนะให้เรากดมานะครับ นี่ครับ นี่ก็รอสักแป๊บนะครับผมนะ ก็แอปนี้สามารถหาเงินเข้าอ่า True Money Wallet ได้แบบจริงๆเลยนะครับผมนะ มันก็จะเขียนว่าก่อนดำเนินการต่อโปรดยืนยันว่าคุณ มีอายุเกินสิบแปดนะครับเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเรากดคำว่าใช่ไปนะครับนี่กดไป เมื่อเรากดเสร็จนะครับเราก็จะได้รับเงินทันทีครับหนึ่งบาทเห็นไหมคุณได้รับหนึ่งบาทโบนัสสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับเพียงแค่เราเข้าเล่นครั้งแรกเราก็จะจะได้รับเลยนะครับหนึ่งบาทนะครับผมนะ นี่ขั้นตอนต่อมานะครับมันจะมีให้เราใส่โค้ดตรงนี้เห็นไหมเมื่อเราใส่โค้ดนะครับผมนะเราก็จะได้รับเงินทันทีนะครับสี่บาทนะผมนะนี่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโค้ดนะครับผมนะเพื่อนๆสามารถใส่โค้ดตามผมไปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะเมื่อเพื่อนใส่นะเพื่อนๆจะได้รับทันทีนะครับอ่าสี่บาทนะครับผมนะแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับผมนะก็โค้ดตามนี้เลยนะครับ G นะครับ สี่ สอง สอง นะครับแล้วก็ตามด้วย เจ็ด เก้า สอง สาม นะครับนี่โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับเมื่อเมื่อเพื่อนใส่นะครับเพื่อนๆจะได้รับทันทีเลยสี่บาทนะครับ G สี่ สอง สอง นะครับ เจ็ด เก้า สอง สาม นะครับนี่เมื่อใส่เสร็จแล้วกดยืนยันได้เลยเมื่อเราใส่เสร็จนะครับเห็นไหม มันก็จะเขียนว่าคุณได้รับแล้วนะครับสี่บาทนะครับผมนะ เดี๋ยววิธีการถอนเงินนะครับตอนนี้เรามีอยู่ห้าบาทแล้วเห็นไหมยอดเงินตรงนี้นะครับนะเรามีอยู่ห้าบาทนะครับส่วนวิธีการถอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในท้ายคลิปนะครับผมนะว่ามันถอนยังไงนะครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา สอนเพื่อนๆหาเงินในจากแอปนี้กันก่อนนะครับผมนะวิธีการหานะครับผมนะหาเงินนะครับตรงนี้มันจะเขียนว่าโพสต์วิดีโอนะครับผมนะเราก็จะได้รับหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญทองนะครับผมนะเหรียญทองตรงนี้ก็คือว่าเหรียญเหรียญทองตรงนี้นะครับในวันถัดไปในวันในในวันอ่าในตอนเที่ยงนะครับผมนะมันจะแปลงเป็นเงินบาทให้เราเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆนำมาอ่านตรงนี้ดูนะครับหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญเท่ากับหนึ่งเงินสดเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็นเงินอ่าในวันถัดไปในตอนเที่ยงนะครับผมนะสมมุติเรามี หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเหรียญทองตรงนี้นะครับผมนะแล้วอ่าแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับผมนะเมื่อถึงเที่ยงวันนะครับมันก็จะมาเปลี่ยนเป็นเงินตรงนี้ให้เรานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญทองก็จะประมาณ อ่าสิบแปด สตางค์นั่นเองนะครับผมนะนี่มันก็จะวิธีการหาเงินก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อนๆสามารถหาเหรียญทองได้จากการที่โพสต์วิดีโอนะครับในการโพสต์วิดีโอก็แค่ให้เพื่อนๆนะครับนี่กดตรงนี้เห็นไหมนี่กดเพื่อสร้างวิดีโอตรงนี้นะครับนี่เรากดอนุญาตไปได้เลย เนี่ยในการหาเหรียญทองตรงนี้เพื่อก็แค่ให้เพื่อนๆกดสร้างวิดีโอตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเพื่อนกดสร้างนะเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญทองนั่นเองนะครับนี่ก็ทำประมาณนี้ทำสำหรับวิธีการหาเงินนะครับผมนะ ส่วนภารกิจต่อมานะครับเพียงแค่ ให้เพื่อนๆนะครับแชร์หน้าแชร์ตรงนี้ไปนะครับแชร์ลง Facebook หรือว่าแชร์ลงกลุ่มก็ได้นะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมจะลองแชร์ใน Facebook ดูนะครับนะโอเคเราก็แชร์ไปนะครับ นี่เมื่อเราแชร์นะครับแล้วเราก็จะได้รับเหรียญเห็นไหม นะมาคอยดูนี่เราก็ได้รับเหรียญทองมาเพิ่มเป็นแปดร้อยเหรียญเห็นไหม ตอนนี้เราก็มีอยู่แปดร้อยเหรียญแล้วนะครับผมนะถ้าเรา เก็บได้แค่นี้นะผมนะในวันถัดไปเมื่อถึงตอนเที่ยงนะครับผมนะเราก็จะได้แปลงมาเป็นเงินแปดสตางค์นะครับในช่องเงินสดตรงนี้นะครับผมนะ แล้วเราสามารถได้รับเหรียญเพิ่มจากตรงนี้ได้อีกนะครับผมนะนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็แค่ให้ดูวิดีโอตามเล่นเล่นดูวิดีโอไปเรื่อยนะครับให้ครบสิบนาทีแล้วก็สามสิบนาทีนะครับในการดูวิดีโอก็ง่ายๆนี่เรากดหน้าหลักตรงนี้นะครับนี่เราก็แค่ดูวิดีโอตามพวกนี้ไปนะครับให้ครบตามจำนวนนะครับเราก็จะได้เหรียญตามที่เราบอกได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้รับเป็นเงินสดนะครับผมนะนี่ ก็สามารถแอปนี้ก็เล่นประมาณนี้เนาะในการวิธีการหาเงินนะครับแล้วเราสามารถหาเงินด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับนะเราสามารถกดกดเชิญนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับวิธีการเชิญเพื่อนนะครับนี่กดมาเนี่ยเราสามารถก๊อปนี้ไปเชิญเพื่อนกันด้วย กันได้ด้วยนะครับผมนะนี่ ก็จะได้รับเงินนะครับตามจำนวนนี้นะครับนะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถก๊อปลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปผมก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินสดทันทีเลยนะครับผมนะนี่ก็มาอ่านกฎหรือว่ากติกากันได้นะผมนะว่ามันให้เราทำยังไงนะครับนะเพื่อจะได้รับเงินสดครับนี่ก็จะมีบอกเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถ ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำตามกันดูได้นะผมนะแอปนี้ก็เป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยนะผมนะในการวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับนะ ก็ทำประมาณนี้เนาะส่วนวิธีการถอนเงินมันถอนยังไงนะครับนี่เรากดดูไปเนี่ยกดถอนตรงนี้เห็นไหมนี่กดมา เมื่อเรากดมานะครับนี่มันจะเขียนว่าครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเราจะถอนเราเล่นครั้งแรกนะครับเราจะถอนได้สามบาทในทันทีเลยนะครับผมนะแต่ว่าในในการในการที่เราจะถอนครั้งที่สองนะครับเราก็จะต้องถอนเป็น สิบห้าบาทแล้วนะครับผมนะเพราะว่าในการถอนสามบาทตรงนี้นะครับผมนะมันจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมนะเนี่ยแอปนี้ก็ดีมากๆเลยนะเพียงแค่เพื่อนๆเข้าเล่นครั้งแรกนะผมนะเพื่อนๆก็สามารถถอนเงินได้ทันทีเลยนะผมนะส่วนวิธีการถอนก็ง่ายนะครับนะเราก็ลองกดถอนดูนะครับ เนี่ยลองกดถอนดูนะครับ เมื่อเรากดถอนนะมันก็จะเขียนว่าเพิ่มวิธีการถอนเงินใหม่เห็นไหมเราก็ลองกดเพิ่มดูได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เราถอนเป็นทาง True Money Wallet ได้ไหมเรากดมา เนี่ยมันก็จะให้เราใส่เบอร์ของเราไปเห็นไหมเบอร์ของ True Money Wallet ของเรานะครับ เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะครับผมนะเพื่อเชื่อมเชื่อมโยงกับบัญชี True Money Wallet ของเพื่อนๆนะครับผมนะเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลองเชื่อมไปดูได้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ลองถอนกันดูเนาะ แต่ว่าผมมีแค่บัญชี True Money Wallet บัญชีเดียวเนาะผมก็เลยถอนมันยังไม่ได้นะครับผมนะอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเชื่อมกันเองนะครับผมนะผมก็ได้เชื่อมไปแล้วเนาะอันนี้ผมก็มาสาธิตวิธีการหาเหรียญหรือว่าวิธีการแลกเงินมันทำไงเพียงเท่านี้นะครับผมนะขั้นตอนถัดไปเพื่อนๆก็ลองไปทำกันเองดูนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับแอปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะมันก็จะมาวันนี้ผมก็มาสอนเพื่อนหาเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงกันนะครับผมนะแอปนี้ก็ได้จริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะเมื่อเพื่อนกดเพื่อนๆจะได้รับทันทีครับเงินสี่บาทเลยนะครับผมนะแล้วก็สามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ